เขาขี่มอเตอร์ไซค์มาส่งนะ พร้อมรถพ่วงนั่นเองนะทุกคนนะครับ ก็ระยะทางก็จากตลาดบ้านม่วงมาที่นาลุงพลก็ประมาณ 11 กิโลนะทุกคนนะครับ นะตามพี่เขาไปนะครับ ได้เวลาเย็นพอดีใช่ไหมแม่ครัว
ใช่ค่ะ ค่ะได้เวลาเย็น
<laughs> แม่ถิ่นก็มากับเราด้วยนะฮะแม่ครัวนะฮะ
ตอนนี้เราก็ตามติดๆนะคะ ถึงไหนแล้วไม่รู้ตอนนี้นะคะ มองไปเห็นเสา โทรศัพท์ก็ถึงบ้านไหนก็ไม่รู้
ได้แล้ว1 นาที ก็ต้องกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดี FC ใจบุญคุณยูโรธิดาเศรษฐีนั่นเองนะครับผม ที่เป็นผู้มีอุปการะคุณนะฮะมอบชุดเตาแก๊สนะครับ ให้กับครัว YouTube ชุมชนยูทูบเบอร์ที่นาลุงพลจำปาดงนะครับผม อ้าวนะฮะ <laughs> เรามองเห็นป้ายหมู่บ้านแล้วนะครับผม นะอักษรชี้อยู่ตรงนี้นะฮะ บ้านจำปาดงนะครับ อยู่ข้างหน้าแล้วนะฮะอีกไม่ไกลนะครับผมนะครับ
ตอนนี้เราก็ตามติดๆนะคะ ใกล้จะถึงแล้วนะคะ ใกล้จะถึงแล้วจ้า
ตอนนี้ถึงบ้านห้วยน้ำเที่ยงแล้วนะฮะนี่คือซอยที่พี่เสืออยู่นะครับข้างๆตรงนี้นะฮะ
พี่ละวันอยู่เลยไปอีกแล้ว อยู่ซอยเลยเราอีกแล้ว พี่ละวันก็ย้ายมาอยู่ห้วยน้ำเที่ยงแล้วนะคะ ตามติดๆค่ะ ดู ไปก่อนเด้อ
ไหนครับ
จาก บ้านนี่แหละมาแล้ว <laughs>
จากบ้านไหน
ไปซื้อที่ตลาด
แล้วของใครครับ
บ้านม่วง
ของใคร
แต่เป็นเสื้อพาไป
อืม
ทาเล้งแบบนี้แหละมาแล้วนี่
ขี่มาจากไหนนะ
มาจากตลาดบ้านม่วง
ป้าด
มาจากบ้านม่วงนะคะ
เอากดให้หน่อย
ป้าด
กดตรงไหน
กดอะไรป้า
ก็กดค้างไว้นะกดตรงไหนแบบนี้
ยังไงก็ถ่ายเลย
นี่นะคะ โอ้ทำไมมามืดแท้
มาทันเวลา
ส่งถึงที่นะคะ
ที่เซอร์ไพรส์สำหรับแม่ครัวนะ
ขออนุญาตถ่ายในด้วยครับเด้อ
โอ้โห
เอาเสือไปบรรยาย
ดีใจไหมนี่
โอ้โห โอ้โห
เมื่อเช้าเพิ่งไปขายขยะมาไม่ใช่หรอ
อะไร
ที่ขายขยะมันพอเหรอพี่เสือ
ไม่ อันนี้เป็นอภินันทนาการจากคุณยูโรนะครับผม
อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
สาธุ
ก็ขอบพระคุณคุณยูโรนะฮะ ครับ
เอาไว้ใส่
เอาแม่ครัวพาเข้าไป
เอาไว้มุมเดิมแหละ
เมื่อกี้เราทำงาน
เอาไว้มุมเดิมพี่น่าจะรู้อยู่มุมไหน
เมื่อกี้เราทำงานอยู่
ฮะ
ลุงบอกว่า รีบลงไปถ่ายคลิป รีบไปเดี๋ยวนี้ โอ้โหรีบมา
โอ้ย
เดี๋ยวนะคือ เท้าความก่อน สาเหตุที่เราเอาแก๊สมาเนี่ยเนื่องจากแก๊สเดิมที่เรามีเนี่ยนะมันเป็นของพี่ชัยเนาะ
อ๋อใช่ใช่
บ้านย้ายอะไรแกมีที่มีทางทำกับข้าวแกก็เลยของแก
ครับผมครับ
บ้านหลังเก่าไม่มีที่
ใช่
ครับผมถูกต้อง
แต่ว่ามีคอมเมนต์
ว้า
ค่อยว่าเมื่อเช้าพี่มานาเอาขยะไปขายอ่ะเพราะว่าค่อยแขวะเขา ค่อยบอกว่ามันไม่มีเตาแก๊สเพราะอันนั้นมันของเขาเขาเอาไปเป็นธรรมดา
ครับผม
ค่อยก็เลยบอกว่าถ้าขายได้ก็ เอาไปซื้อเตาแก๊สมันก็ไม่ได้ผิดอะไรแขวะใคร
หยอกเล่น
มีใช้เนาะก็ไม่มีก็ว่าไม่มีเนาะ
นี่นะครับผมนะฮะ
ไม่ได้แขวะใครเนาะ
ขอบคุณคุณยูโรด้วยนะครับผม
อันนั้นเราก็รู้ว่ามันเป็นของเขานะ
นี่นะคะขอบคุณพี่ยูโรเด้อ
ขอบคุณพี่ยูโรจริงๆนะฮะเห็นถึงความจำเป็นเอาฟืนทิ้งแล้วเหรอฮะ
ทิ้ง
เดี๋ยวเอาฟืนทิ้งแล้วเหรอแม่ถิน
ตั้งที่เดิม
ตั้งที่เดิมตั้งที่เดิม เพิ่มเติมคือสวยขึ้น
เพิ่มเติมคือไม่เอี่ยม
ไม่เอี่ยมเลย
ให้ต่อให้หรือว่า
ต่อเลยครับ ต่อนานๆก็ได้นะ
ต่อให้ได้8 นาทีนะคะ
ได้8 นาทีนะคะพี่
ต่อยังไงก็ได้นะคะให้ได้8 นาทีนะพี่
จากร้านไหนคะ
ฮะ
ร้านไหนร้านไหน
ชื่อลืมชื่อร้าน
ไป
ตลาดบ้านม่วงนี่แหละ
ไป
อ๋อสำริดผลร้านสำริดผล
สาขาบ้านม่วง
ว่าจะให้เขาใส่
ตรงใกล้ๆแว่นตาเจริญสาขาบ้านม่วง
บอกไม่รู้ดิแล้วแต่แม่ครัวแล้วกัน
ของใหม่เลย
ของใหม่เลยจะได้ลองของใหม่แมน ลองของใหม่ของเราเลย
ขอเป็นเงินสดครับช่วงนี้
โอ้ เขาขอเป็นเงินสดช่วงนี้นะฮะเศรษฐกิจไม่ค่อยดี ค่ะ
โอ้ถ้าจะมาให้แม่ครัวทำเองนี่ต่อเอง
รับรองไม่ได้กินแน่
ไม่ได้8 นาทีแน่นอน
ไม่คือคงไม่ได้ทำกับข้าว เพราะว่าต่อไม่ได้แน่เลยจ้ะ
เราก็ไม่เคยเห็นเขาต่อเหมือนกันนะฮะมาดูใกล้ๆนะฮะครั้งแรกนะ
ไม่เป็นหนูไม่เป็น
ซุปเขาซื้อ
เน็ก
ลักษณะดูตู้จะเหมือนอันเดิมเป๊ะเลยเนาะ
ต้องมีตัวรัดอีกตัวหนึ่งนะเห็นไหมก็ต้องใส่
เป็นสองชั้นเหมือน
อ๋อ
ไขควงขัน
อันนี้แบบว่าใช้ภายในบ้านเนาะ
ก็ไม่ได้แล้วมีด
แบบใช้ภายในบ้านแบบเนี้ย
นิก
นี่นะคะ
พี่นิกเป็นอะไร
แม่ครัวต่างดีใจ
คิดชื่อไว้ล่วงหน้าแล้ว
วิ่งเลย
นี่นะคะ
วิ่งเลยลูกไปเลย
มีพลาสติกคลุมด้วย
ไปเลย
เฮลั่น
มีพลาสติก
เฮลั่น
ไว้ครัวเพราะว่า
แม่ครัวเฮลั่นเดี๋ยวอันนี้ผมจองนะแม่ทินเจ้าชื่อหัวข้ออะไรครับ
มันจะไปอุดตรงรู
แม่ครัว เฮลั่นทุ่งนา
เสร็จแล้วอุดไว้คืนได้ไหม
ไม่เราใช้แล้วเราก็เปิดเลย
โอ้เปิดเลย
เพราะว่าเราใช้ทุกวันนะมันเปิดมันก็ดันออกอยู่แล้ว แต่ผมตั้งไว้อยู่ร้านนะมันไม่ได้ใช้ก็ต้องคุมไว้ปิดไว้
เดี๋ยวเราจัดอย่างนี้สักอันหนึ่ง ไว้ทำกับข้าว
ใช่
แล้วก็ประหยัดแก๊สด้วยนะครับรุ่นนี้นะครับเขาบอกว่าจะช่วยประหยัดแก๊สนะครับ
เนาะ
เอ้ามันเป็นแบบนี้เหรอ
มันกระจายความร้อนนะฮะ
ถ้าแม่บุญถินจะนึ่งข้าวเย็นนี้ เสียใจ เพราะว่าแม่ท้ายบ้าน
เรียบร้อย
นึ่งเลยไม่ใช่เอาไปแล้ว นี่ไงเขานึ่ง
ไม่เป็นไรเนาะก็พรุ่งนี้
ถ้าแม่บุญถินไม่ ลวก
เป็นความสะดวกสบาย
ก็จะลวกขาต่อไปจ้า
ครับผม
ต้องขอบคุณนะคะ
คุณยูโร
เสร็จแล้ว
ครับผม
ขอบคุณมากๆค่ะที่ได้นะคะ
ครับผม
ให้ค่ะของที่เนาะต้องใช้
ของ
เอาแม่ครัวอีกคนหนึ่งล่ะ
สิ่งที่หายไป
จ้าสิ่งที่หายไปวันนี้
สิ่ง ที่หายไป
ที่หายไปกลับ
ผมลงคลิปไปแล้วสิ่งที่หายไปก่อน
สิ่งที่หายไป
กลับคืนมาแล้วเนาะเราก็ได้ใช้
ไม่ได้ ไม่ได้ใส่ว่าแก๊ส
นี่สองแม่ครัวนะครับสองแม่ครัวนี่นะฮะ
ต้องขอบคุณนะคะ
โอ้ดีใจจนไม่ถ่ายคลิปเลยเหรอ
นี่อยู่นี่อยู่นี่
เราทดสอบ
ดีใจจนไม่ถ่ายคลิปแล้ว
ดีใจมากๆเลยเนาะ
ดีใจมากๆเลย
นี่นะฮะสองแม่ครัวนะฮะดีใจน้ำตาจะไหลนะฮะน้ำตาจะไหลเลยสองแม่ครัวภูมิใจดีใจนะฮะ
ต้องมีแก๊สเนาะ
นะขอบคุณคุณยูโรนะครับ
ยูโรนะคะ
ครับผม
ขอบคุณมากๆนะคะที่
มันเปิดแล้วเหรอ
นันทนาการเตาแก๊ส
ว่ายายสมอนเปิดแก๊สอ่ะ
สบายเนาะ
มันยังแรก
หอบปูนอีกแล้วเนาะ
มันยังใหม่มันยังใหม่
มาแล้วนะคะ FC
ผม
นี่ค่ะไฟมาแล้วไฟมาแล้ว
ต้องรอให้แก๊สมาตาม
เอ้านี่มันทำไมดูไม่เหมือนมาเลย
มาแล้วค่ะ เดี๋ยวมันจะ
สายมันยาวหรือเปล่า
ใช่ไหม
กำลังเดินทางมา
แดง
มันเป็นอินฟราเรด
เหมือนไม่มีไฟ
ไฟมาแล้วนะฮะ
ไฟสีน้ำเงิน
อ๋อ
จะร้อนกว่าเปลวไฟสีส้มนะ
ใช่นะฮะถูกต้องโอ้
คือถ้าเรามองเพลินๆ
เราคิดว่าไม่มีไฟ
แก๊สนี่คือหมดเลยนะ
เออ
เปลวไฟสีน้ำเงินนี่แหละมันยิ่งร้อนกว่าเปลวไฟสีส้มนะ
นี่ผู้มีความรู้นะฮะเปลวไฟสีน้ำเงินมันจะร้อนกว่านะครับนะฮะ
ร้อนมือเลย
นี่นะผมนะฮะครับ
ไฟแล้ว FC
ลองปิดดูนี่มันแตกต่างกันยังไง
มีไฟอยู่
ปิดแล้วเหรอ
ติดแล้ว
นะครับ
ครับผมขอบคุณมากๆนะครับผม
นะขอบคุณพี่ที่มาส่งด้วยครับผม
แดงและแดงและ
สีส้มๆนะคะ
โอ้
ตื่นเต้นกันนะ FC ทุกคน
เป็นยังไงเห็นแล้วรู้สึกยังไงครับแอนแฟมิลี่
เห็นบ่
รู้สึกอยากได้สักชุดใช่ไหมฮะ
ไม่อันนี้
ผมกลัวอยู่อย่างหนึ่ง
กลัว
คือไอแดนอ่ะ
ไฟแล้ว
มีเตาแก๊สอีกอันหนึ่งแล้วอันนั้นไว้สำหรับเขาเรียกว่าต้มหรือว่าทอดแต่ว่าอันเนี้ยเราไว้ทำกับข้าวง่ายๆจานเดียวอย่างนี้น่ะก็เดี๋ยวไม่แน่นะ
ผมมีอยู่เวลาเราเปิดแก๊สเราก็จะเห็นเปลวไฟ
แต่ว่า
เลย
เรามีแล้วเราก็คงจะใช้แบบ
หัวคนละแบบ
เสื้อซุ่ม
FC เนาะ
อันนี้ไม่มีเปลวไฟเลย
ครับผม
ไม่นี่ไงมันแดงแล้วแอดไนมันเริ่มแดงแล้วนี่
เป็น
นี่
เป็นแบบนี้นะคะ
แต่เห็นว่าเขาบอกว่ารุ่นนี้มันช่วยประหยัดไฟกระจายความร้อนได้ดีกว่าอินฟราเรดใช่ไหมฮะโอเคนะฮะขอบพระคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้นะอย่าลืมสั่งซื้อ TP Skin TP Coffee 4 Buckthorn Plus นะเบต้ากลูแคนให้กับเสื้อผ้าป้ายด้วยนะครับผมนะแล้วก็ช่อง
ที่เราไม่ลืมเลยเนาะ
แม่บุญถินกกอกค่ะ
พี่ยูโรเนาะ